กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้เราอยู่กันในเกมนารูโตะ Chakra Resonance นั่นเองครับเวอร์ชันตัวนี้เป็นเวอร์ชันที่มีการแจก หกพันสี่ร้อยแปดสิบ หยวน หรือตีเป็นเงินไทยก็คือ สามหมื่น บาทในทุกๆวัน มีการรีทุกๆประมาณ ห้า ทุ่มนะครับผม ซึ่งไอตัวแจกประมาณ หกพันสี่ร้อยแปดสิบ หยวนเนี่ยมันดียังไง ดีตรงที่ว่าคุณคิดดูว่าเติม สามหมื่น บาท ยังไงคุณก็ได้ตัวละครแล้วก็ปลดดาวแบบอิ่มๆนะครับผม ใครที่ขยันเล่นเกมแล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ค่อยอยากเติมสักเท่าไหร่อยากเล่นเป็นทางด้านของสายฟรีมันจะมีสักเกมไหมลองมาเล่นทางด้านของเกมนี้นะครับผมซึ่งดาวน์โหลดผ่านทางทางด้านของแอป X เซเว่น Game นะถ้าเกิดว่าใครดาวน์โหลดไม่เป็นเพิ่งดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกให้ทุกคนเนี่ยกดไปที่ตัว i ด้านขวาบนนะครับผมเดี๋ยวจะแปะไว้ให้เนาะทุกคนก็สามารถไปดูในช่วงท้ายคลิปของคลิปที่ผมแปะไว้ให้มันจะมีวิธีการดาวน์โหลดอยู่นะครับผมผมทำไว้แล้วโดยในวันนี้นะครับผมเราจะมาสุ่มทางด้านของไม่รู้ว่าสุ่มหรือเปล่าหรือมันเป็นระบบอะไรนะครับผมก็คือห้าสิบครั้งเนี่ยเราจะได้ทางด้านของการสำรวจสำเร็จอ่ะไม่รู้ว่าจะได้ทางด้านของตัวนี้หรือเปล่าตัวนี้ชื่อว่าอะไรเอ่ยโอบิโตะอุจิวะหกหางนะครับผมแต่ว่าระบบแปลภาษาอาจจะแปลผิดนิดหน่อยนะครับผมตัวนี้มีภาษาไทยครับทำให้ทุกคนเนี่ยเล่นง่ายถึงแม้ว่าจะมีแปลแบบจาก Google แปลภาษาอยู่แต่มันก็ยังพออ่านได้อะเห็นไหมเออเวลาเราจะดู skill อะไรเงี้ยดีกว่ามันเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาจีนเราอ่านไม่ค่อยได้เนาะเกมนี้นะครับผมเป็นทางด้านของเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับผมแต่ว่ามีภาษาไทยให้นะเอาล่ะทีนี้เราจะต้องไปซื้อทางด้านของตัวสุ่มก่อนใช่ไหมอ่านี่นะครับผมเท่าที่ผมดูเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะพอๆกันหมดเลยนะดังนั้นเราจะมาซื้อทางด้านของ สองพัน หยวนนะครับผมสามารถเช็คได้นะว่าหยวนเราเหลือเท่าไหร่ปุ๊บรีทุกๆห้าทุ่มครับตอนนี้ผมเหลือเต็ม maximum เลยก็คือ หกพันสี่ร้อยแปดสิบ หยวนนั่นเองครับเราก็จะมาจัดนะตรงนี้สุ่มได้ตั้งเจ็ดสิบห้าครั้งไม่รู้ว่าจะได้กี่ตัวแล้วก็ใช้ซื้อในแอปอ่าผมจะใช้เงินสดตรงนี้นะอ่าไม่ได้เหรออ่ะใช้ซื้อในแอปไปปุ๊บโอเคมันก็จะเข้าสู่หน้าชำระเงินครับผมปั๊บมาแล้วและทีนี้เขาก็จะมีการหักคูปอง สองพัน หยวนของเราโดยการจ่ายของเราเนี่ยก็คือศูนย์หยวนนะครับผมไม่ต้องจ่ายสักบาทนะแล้วก็กดซื้อไปเฮ้ยแต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อพาร์ทเนี่ยบวกเงินเท่าไหร่บวกเงินอีกประมาณเจ็ดสิบสามบาทคุณจะได้ หนึ่งพันห้าร้อย คูปองทันทีเลยนะครับผมแล้วก็รับคูปองรายวันเพิ่มเติมก็คือหกร้อยหยวนอีกทุกๆวันเออถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะแบบได้เยอะมากกว่านี้ก็สามารถจัดได้นะครับผมส่วนตัวของผมก็เอาคูปองฟรีละกันปึ๊บที่สุ่มเจ็ดสิบห้าอันจัดไปแต่ว่าเอาจริงๆมันก็คือไม่ค่อยต่างกันนะ <laughs> ถ้าเกิดว่าเรามาดูดีๆแต่ว่ายังไงดีอ่าผมว่ามันไม่ค่อยต่างกันอะ สองพัน หยวนอะอืมเอาไงดีเอาเอาสักตัวนี้ก็แล้วกันไหนๆมันก็น่าจะประหยัดอยู่นิดนึงนะครับผมเดี๋ยวเราลองเหมาแพ็คดูนะครับผมว่าไอ้ หกพันสี่ร้อยแปดสิบ เนี่ยเราจะได้ที่สุ่มมาสักเท่าไหร่เนาะตัวนี้มันมี limit จำกัดเราก็ควรที่จะกดซื้อให้หมดเลยครับโอเคต้องจ่ายเพิ่มอีกสองบาทแล้วนะครับผมเพราะว่าขาดอยู่อีกประมาณห้าสิบห้าหยวนห้าสิบห้าหยวนเนี่ยจริงๆมันหลายบาทนะแต่ว่าด้วยความที่ว่าเกมนี้เนี่ยมันเป็นเวอร์ชันฟรีอยู่แล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเติมเพิ่มมันจะมีการลด เก้า สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ให้ดังนั้นคุณจ่ายเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเห็นไหมห้าสิบห้าหยวนเนี่ยก็จ่ายเพียงแค่ประมาณสองบาทนะครับผมโอเคเอาไว้เป็นประมาณนี้ละกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปซื้อแพ็คอื่นปุ๊บอันนี้เป็นหยวนฟรีทุกๆวันนะทุกคน หกพันสี่ร้อยแปดสิบ เรามาดูได้สุ่มฟรีเราจะได้ตัวละครหรือไม่เหลืออีกประมาณหกร้อยเอ้ยสองร้อยสี่สิบแปดนะครับผมยังไงก็ต้องซื้อให้มันหมดทุกๆวันนะไม่แนะนำไว้ทุกคนเนี่ยเหลือไว้เพราะว่ายังไงตีห้ามันจะมีการรีกลับเป็น หกพันสี่ร้อยแปดสิบ ตลอดนะครับผมเราก็ควรที่จะมาซื้อไอ้คูปองตรงนี้ทุกๆวันครับโอเคหมดเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าไอ้ หกพันสี่ร้อยแปดสิบ จาก สามหมื่น บาทได้ที่สุ่มมา สองร้อยห้าสิบห้า ครั้งเราจะได้กี่ตัวกันนั้นกดเข้าไปครับสิบดอกแรกปุ๊บโอ้โห อันนี้ก็ถามจริงว่าแม่งการันตีทุกดอกเลยใช่ไหมเนี่ยอือหืออันนี้อะไรวะโอเคของที่ใช้อัพเป็นสีลุ้งก็ถือว่าดีครับถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้จัก <laughs> โอเคแล้วออกเป็นเศษนะครับผมก็ยังไม่ได้นะแล้วก็กดดอกสุดท้ายครับผมปึ๊บปึ๊บ โอ้โหยมันสุ่มยังไงของมันวะเนี่ยอ่าเต็มแล้วเต็มแล้วปึ๊บแล้วเราก็ได้ใช่ไหม ยังไงวะหรือว่ามันสุ่มตรงนู้นวะ <laughs> อันนี้ให้ดูเป็นแนวทางนะถ้าเกิดว่าใครเล่นเนี่ยก็ดูดีๆโอเคนะครับผมก็ได้เป็นทางด้านของตัวนี้มาอ่ะก็รวมๆแล้วเสียประมาณห้าสิบใช่ไหมห้าสิบกล่องก็คือเราได้หนึ่งตัวเลยนะครับผมส่วนที่เหลือเราต้องไปสุ่มไอ้กงล้อเอาใช่ไหมเดี๋ยวกดรับให้หมดก่อนยังไงห้าสิบตัวเราก็ได้แล้วส่วนตัวนี้ล่ะตัวนี้ระดับอะไรอ่ะไม่ค่อยมีบอกอ่ะได้จำเป็นบอกวะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูก่อนแต่ว่ามันตราแบบนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นระดับ เอส พี นะครับผมส่วนตัวนี้ก็น่าจะเป็นการซื้ออีกแบบใช่ไหม อ๋อนะครับผมซื้อในที่นี้แต่ว่าเป็นตรงนี้ไงเราซื้อไปหมดแล้วนะครับผมรู้งี้แบ่งกันดีกว่าโอ้โหไม่เป็นไรนะเราไปเอาทางด้านของโอบิโตะให้สุดกันดีกว่านะครับผมโดยการที่มาสุ่มกันตรงนี้ต่อครับทีละสิบครั้งนี่เอาเศษแบบเบิ่มๆเรามาดูกันครับผมว่าผมเนี่ยจะสามารถจัดได้กี่ดาวครับยิ่งดาวเยอะยิ่งดีครับผมได้ใช้นานตัวอย่างแรงปึ๊บอ่าสองร้อยกว่าครั้งจริงๆควรแบ่งนะทุกคนถ้าแบ่งเนี่ยมันเป็นธาตุสีเดียวกันด้วยใช่ไหมก็สามารถเอาเข้าร่วมทีมด้วยกันได้เออ แต่อันนี้ผมไม่ได้อันนี้ไง ปึ๊บอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบกงล้อครับผมเราจะข้ามรัวๆถ้าเกิดว่าเราไม่ข้ามเนี่ยก็น่าจะนานอยู่พอตัวนะสองร้อยกว่าใบนะครับผมถ้าเกิดว่าเราไม่กดตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรแล้วยังไงก็ต้องกดให้มันหมดครับผมประมาณเท่าไหร่ยี่สิบครั้งอ่ะหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมว่าทางด้านของโอบิโตะนะครับผมเราจะได้เท่าไหร่อยู่ในไหนในกระเป๋าใช่ไหมอ่าเลื่อนขั้นดาวใช่ไหมตรงนี้ไม่ได้นะครับผมคิดว่าน่าจะต้องไปรวมในกระเป๋าก่อนใช่ไหมอ่ะกระเป๋าอ๋อนี่ไงนะครับผมโอ้ย ได้ห้าตัวเลยเหรอเช็ดเคตู้นี้โคตรคุ้มอ่ะ หกพันสี่ร้อยแปดสิบ หยวนดูดิ เฮ้ยตัวอย่างเบิ้มอ่าแบบนี้หน่อยหวานเจี๊ยบเลยดิทีนี้โอ้โห ไหนวะยังไม่ได้ปั้นสักตัวแต่ว่าเราจะวิวัฒนาการขึ้นไปครับผม หกพันสี่ร้อย อันนี้แค่วันเดียวนะคุณล็อกอินเข้าเกมมาคุณอยากได้ตัวละครไหนคุณสามารถจัดได้เลยเพราะว่ามันแจก หกพันสี่ร้อยแปดสิบ คุณก็เห็นไหมว่าผมใช้ในงบใน หกพันสี่ร้อยแปดสิบ แค่วันเดียวนะครับผมพรุ่งนี้มันก็มีการรีอีกดังนั้นวันพรุ่งนี้ก็ไปเอาตัวละครอื่นก็ได้ <laughs> โอเคนะครับผมแล้วก็ใส่ตัวนี้ไปอีกสี่ตัวครับผมเพื่ออัพเป็นทางด้านของสองดาวอ่าปึ๊บ โอ้โห เราเล่นเวอร์ชันปกติเดี๋ยวไม่ได้มีโอกาสได้ทำแบบนี้นะทุกคนแล้วก็ต่อไปครับผมอู้กินสามตัวครับผมแล้วก็พร้อมกับอะไรเอ่ย อ่าตรงนี้นะครับผมกินอันนี้ไปหนึ่งอันอ่าสีแดงปึ๊บสามดาวแล้วครับเอ้ยทำไมมันไม่กินตัวเลยวะมันกินแต่ตัวละครอื่นๆอ่ะอ่านี่นี่นี่กินแล้วกินแล้วโอ้โหโคตรสุดนะครับผม <laughs> ไอ้เหี้ยแล้วมันสุดขนาดนี้ไปกันต่อครับผมโอ้โหสี่ดาวว่ะเช็ดเคไอ อี พี ที่เราแล้วคือแม่งตู้กระโปงไก่กาอาราเล่หมดเลยอะ ตู้นี้แม่งของจริง ไอ้เชี่ยได้แบบปลดแบบโหดๆอะ อืมแต่มันขาดว่ะ ขาดหนึ่งไม่เป็นไรครับผมไปกันต่อครับอันนี้ใส่อะไรใส่ให้หมดครับผมเพราะว่าเรามีแบบเบิ่มๆจากการสุ่มเรียบร้อยห้าดาวใช่ไหม เย็ดเคห้าดาวแล้วก็ต่อไปเป็นดาวอะไรดาวลุงนะครับผมซึ่งดาวลุงเนี่ยจะมีการกินดาวแดง <laughs> เราต้องไปปั้นให้มันเป็นดาวแดงก็คือสองตัวใช่ไหมอ่ะตัวหนึ่งบวกตัวหนึ่งเป็นดาวแดงแล้วก็เอามาปั้นเป็นดาวลุงโอ้โหเสียดายมันโคตรเท่อะดูดิดาวลุง <laughs> เอาล่ะนะครับผมแล้วเราก็ไปอัพตัวละครดีกว่านะเอาล่ะเรามาดูแอนิเมชันการโจมตีแบบเดี่ยวๆกันนะครับผมว่าตัวละครตัวนี้หลังจากจัดมาห้าดาวแล้วเป็นยังไงอือโจมตีปกติไปพร้อมกับ Black Hole ครับผมแล้วก็โดนโจมตีมาตอนนี้หลอดพลังงานเรายังเหลืออีกน่าจะประมาณสองรอบนะ ulti ก็ไม่ได้ไวแต่ตัวแท้งอ่ะไอ้ลุงคันชิกิใช่ไหมอันนี้ดีมากเลยนะเพราะว่ามันเปิดแล้วมันได้โล่ตั้งแต่แรกๆเลยอ่ะอันนี้ตัวละครพวกนี้เนี่ยน่าจะเป็นการเอาไว้ตีบอสนะครับผมปุ๊บปาไปตูมนะครับผมมือหือสัญลักษณ์อัตรา critical คือ <laughs> คืออะไรล่ะขึ้นนะครับผมขอไปกันด้วยปุ๊บ อ่ะนะครับผมเป็นเป้าหมายเดี่ยวหูแต่ว่า เอ้ยมันเหมือนแบบสร้างความเสียหายจริงเฮ้ยคืออะไรวะไอ้สัญลักษณ์ตรงนี้มันคืออะไรวะเหมือนดาวตกอะ เหมือนสัญลักษณ์อัตรา critical หลายๆเกมเลยอ่ะไม่เป็นไรนะครับผมเราไม่อยากจะสนใจเราจะใส่แบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีไอ้นี่ไอ้นี่ชื่ออะไรวะลืมชื่อแล้ว <laughs> อ่ะแล้วก็จะมีนี่นะครับผมลุงคนนี้ปึ๊บนารูโตะสองตัวรวมๆแล้วเราจะมีทางด้านของอ่าแสงสามนะครับผมแล้วก็มืดสองอ่ะก็รวมทีมได้อยู่แสงสามมืดสองนะครับผมเราจะได้เป็น เอ ที เค บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ้ยไม่ดิ เอช พี บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอ ที เค สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถือว่าน้อยนะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเอ่อยังไงอะ ลงสนามห้าคนใช่ไหมเอาเป็นแสงทั้งหมดหรือว่ามืดทั้งหมดเนี่ยเราจะได้บวกเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ตรงนี้เป็นทางด้านของแสงนะครับผมอ่ะไม่เป็นไรนะ Damage เราแรงอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องพึ่งนี่นะครับผมโจมตีปกติเปิดก่อนแล้วจังหวะนี้นะครับผม ulti ไปครับโอ้โหโคตรเร็วตัวละครตัวนี้ใครได้มาเนี่ยแบบใครทันอ่ะเออโคตรที่จะดีอ่ะเป็นแท้งที่แบบดีมากเปิดเกาะโคตรไวอ่ะบึ้มเรียบร้อยนะครับผมนี่นี่โจมตีแบบ Black Hole ปึ๊บต้องไปด่านไกลๆก่อนหรือไม่ก็ตีบอสอ่ะมันถึงจะดีนี่นารูโตะโจมตีไปครับส่วนใหญ่มีแต่เป้าเดียวเลยนะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็สำหรับใครที่ไม่รู้วิธีการดาวน์โหลดเนี่ยไปดูในคลิปที่ผมเคยทำมาก่อนหน้านี้เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ใต้คลิปหรือไม่ก็ขึ้นไว้ที่ตัวไอด้านบนคลิปที่ผมเคยพูดมาเนาะก็อย่างที่ผมทำให้ดูครับว่ามันแจกวันละ หกพันสี่ร้อยแปดสิบ หยวน ห้าดาวแดงเลยเป็นยังไงโคตรที่จะดีนะครับผมใครที่แบบเป็นสายฟรีไม่ค่อยเติมนะบอกเลยว่าเกมแบบนี้ไม่ควรพลาดสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับผม